บุฟเฟ่เอออาหารญี่ปุ่น
ใช่
ก็อินคาครับผม
อินคาที่
ที่แรกที่เดียว
ในประเทศอ่ะ
ในประเทศกินได้ไม่อั้นในรถเขามาเสิร์ฟถึงที่ครับผมเอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้อาหารก็มาครบเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ได้ว่ะอย่างนี้ได้ว่ะ
อืม
คือเดียวกัน
อร่อยอร่อย
วันที่เราถ่ายทำก็คือวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ นะครับ เราสามารถ Drive in เข้าไปกินบุฟเฟ่ในรถได้ แต่ตอนนี้นะฮะไม่สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากกินก็ไปที่ร้านแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้นะครับ ตอนนี้กลับไปรับชมคลิปได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมแนท EaterCnx ครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับผม
อ่าวันนี้อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยครับช่วงนี้แม่งร้านบุฟเฟ่ที่ไหนก็ปิด
ร้านปิด ปิดหมด
ปิดจริงๆวันนี้เนี่ยเราถ่ายกันวันที่ให้ดูเลยวันที่สองอ่ะดูตรงนี้เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม วันนี้วันที่สองเมษายนเอ้ย
พฤษภาแล้วพฤษภาแล้วลง
<laughs> วันนี้วันที่สองพฤษภาคมนะครับผมก็เชียงใหม่เนี่ยโดนสั่งปิดร้านบุฟเฟ่ปิดยิมปิดทุกอย่างเลย
เราเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
ใช่แดงเข้มก็สิบสี่วันอยากกินบุฟเฟ่
แล้วทำยังไง
ทำยังไงล่ะทีนี้
อ่า
ที่ไหนก็ปิดนี่เลยครับผมวันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับเต็นท์รถมือสองครับผมวันนี้เราจะมาซื้อซื้อรถกัน
ขายรถ เราจะมาขายดีกว่าไหม
<laughs> อ๋อขายรถ
เออ
<laughs> เราอยู่ที่นี่ครับร้าน Daisosushi เชียงใหม่ครับผมนะต้องบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นเมื่อคืนนี้เลย
อ่า เออเมื่อคืนนี้เลย
ในเฟซเราเห็นคือแบบมันเป็นบุฟเฟ่แบบที่แรกที่เดียว
ที่ ในประเทศอ่ะ
ในประเทศเออในประเทศเลยครับท่านผู้ชม
อ่า
ผมพูดแล้วขึ้นต้องบอกว่า หายใจไม่ออก <laughs> เออเป็นที่แรกที่เดียวในประเทศเลยนะครับผมบุฟเฟ่เอออาหารญี่ปุ่น
ใช่
ก็อินคาครับผม
อินคา
เออปกติเคยแต่อินคาแบบอื่นใช่ไหม
กินข้าวเออ
กินข้าว เอ้ยก็นี่แหละสองชั่วโมงกินได้ไม่อั้นในรถเขามาเสิร์ฟถึงที่ครับผมก็ราคาเท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทอ่าต่อหัวนะใช่ไหม
ต่อหัวไม่ได้ต่อคันนะ
ก็มากิน อ่าไม่ใช่ต่อคันต่อหัวโอเคป่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมาเสิร์ฟอาหารให้เรายังไง
มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงเราจะกินกันยังไงมันจะลำบากหรือเปล่าไปดูกันก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับปิดกล้องครับ
ยัง
อ่าเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อินคาเราก็พร้อมแล้วนะครับผม
โคตรสบายอ่ะ
เดี๋ยวเราจะออเดอร์อ่ามาใกล้ๆใกล้ๆอยู่ใกล้ๆก่อนเมื่อกี้พนักงานเขามาเขาจะถามนะครับผมว่าเรามากี่คน
มามามาเราอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า อ่าใช่
เออเราก็บอกมาสองคนแล้วก็เขาก็เอาสแกนอ่า คิว อาร์ code มาให้สแกนนะครับนี่แบบนี้เลยแป๊บนึงนี่ สแกน ตอนนี้ผมสแกนแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ถึงเวลาใช่สั่งก็เดี๋ยวเขาจะมาส่งมาเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนแล้วกัน
สั่งได้เลย เอาแบบจัดเต็มไม่ขี้เกียจให้เขาเดินว่ะ
จะเต็มทีเดียวทีเดียวพี่ทีเดียวพออย่าให้เขาเดินเยอะครับสงสารเขานี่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 
เอาทีเดียวเลยดีกว่า พูดน่ากินเลย นี่อะไรวะ เอ้ย
มาบ่อยมาบ่อยผมรู้ วากิวไหมพี่
คืออะไรวะวากิว
เนื้อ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 วากิว
เอาสักสักสองคำคำก็พอละ
ไม่ไหวปะ โอ้ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
โอ้ยใครทักไปเวลานี้โอ้โห
เนี่ยแหละที่พี่ไม่เอามือถือพี่ขึ้นมา
เฮ้ยดีไงพี่
เออสไตล์ไทยสไตล์
เอาสไตล์ไทยสไตล์ไทยเนาะ
กี่ตัวหนึ่งตัวเอามา
เฮ้ยสิบ
ยี่สิบเลยเออ
เออ
เอาแล้วคืนนี้คือ
เขาเดินมาทีเดียว คืนนี้ยังดีด เฮ้ยผมสั่งไปเรียบร้อยนะ
มา
มีทั้งหมดยี่สิบสองรายการเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันยี่สิบสองรายการมันจะมาหนักขนาดไหน <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็
รอ กินข้าวกินข้าว กินคา
รอพี่รอ
กดสั่งยังเนี่ย
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
โอเคมา
โอเคเดี๋ยวรอท่านผู้ชม
รออาหาร
เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้อาหารก็มาครบเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ได้ว่ะอย่างนี้ได้ว่ะ
โอ้ได้พี่ได้นะเอออินคาอินคาเราไม่ได้กินที่ร้านนะ
เออได้เลย ใช่
เออเราอยู่ที่รถ
บุฟเฟ่กินได้
เออบุฟเฟ่สองชั่วโมงจัดเต็มไปอันนี้คือชุดแรกซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะกินแค่ชุดเดียวนะครับผมเพราะเราเห็นเขาเดินไปเดินมาแล้วเราก็รู้สึกสงสารพนักงานกล้องเราก็จะมีบนโต๊ะนู้นอีกนิดนึงนะอ่าอันนั้นมันวางเราวางไม่พอครับท่านผู้ชม
เต็มที่ สงสารพนักงาน อ่าแต่ถือว่ากว้างนะอย่างเงี้ย
ก็ อ่า เราเราหยิบเออถ่ายเรากินเลยหิวอ่ะพี่อ่ะพี่
เราเรากินเลยไหม
เฮ้ยสบายว่ะรถพี่แม่งโคตรดีอ่ะคือถ้ามาเป็นรถในรถเก๋งที่ผมเห็นนะสังเกตนะคือคนหนึงจะนั่งเบาะหลังคนหนึงจะนั่งตรงคนขับแล้วอาหารเนี่ยจะเอาวางตรงเบาะ
อ่าใช่ ข้างๆไง
เบาะข้างๆอ่าแล้วก็คนข้างหลังก็วางข้างได้เหมือนกัน
อ่า ใช่
ใช่ก็คือถ้ามาสองคนนะถ้ามากันมากกว่านั้นผมก็ไม่รู้แล้วครับผมครับห้าร้อยบาท ไม่อั้นสองชั่วโมง
คือมีราคาเดียว
ใช่มีราคาเดียว อืม
คือเดียวกัน
อร่อยอร่อยตอนแรกผิดหวังมากที่มันร้านอาหารที่ไหนเขาก็ปิดกันหมด สั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวแล้วมันหากินบุฟเฟ่ไม่ได้
ปิดทุกร้านอ่ะ อืมพริกเผาเปล่า
แต่อร่อย
อืม
เราไล่กันไปเป็นชุดๆนะครับ อืม อร่อยอ่ะสิบสี่วันถ้าไม่ได้กินบุฟเฟ่นี่พวกผมตายตอนนี้ ร้านตายพวกผมรอด อืม จนเบ้
อืม
มา มาครับผม มามาต่อเลยพี่อันนี้พี่เลือก มันไม่มีที่วางอ่ะระวางนี่ก็ได้
อ่า
มาอุ้ยนี้แซลมอน burn นะครับ burn ยังไงพี่
เบิร์ดยังไงนะ
เหมือนจะเล่นแต่ก็เขินอ่ะ
เบิร์ดกลัวกล้องอ่ะ
อืม อืม
อ่า
เรื่องนี้อร่อยจริง
ก็ไหนนะพี่นะ
วันนี้ ภาพอาหารมันอาจจะออกแดงๆเพราะเราอยู่ในเต็นท์นะครับ
อ๋อใช่
สีอาจจะไม่ค่อยสวยมากแต่มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว และร้านเขาก็ทำให้เราดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วอ่ะอืม
อืม เขาจะทำได้ใช่เขาบอกว่าดีกว่าพนักงานตกงาน
อ่า
ไอเดียดีมากเจ้าของร้าน
จริงๆไอเดียใช่ไอเดียเขาดีมาก
อืม
อันนี้อร่อยมาก บอกเลยผมโคตรชอบเออผมชอบที่สุดละ
ซูชิโรไข่กุ้ง
อร่อยมากใช่
อืม โคตรฟินอ่ะ
อร่อยนะเนี่ยจริงจังนะเนี่ยอร่อยมาก อื้อหือ
อืม
โคตรดีอ่ะ โคตรฟินอ่ะ
นี่แหละ
อันนี้ผมพูดจากใจนะ
อืม
ร้านเขาก็ขายไม่แพงเขาก็ทำเต็มที่ให้พวกเราแบบได้กินกันในช่วงสถานการณ์แบบนี้ใครที่กินก็สั่งแต่พอทานก็พอนะครับผม
ใช่ อืม
ถ้าสั่งไม้หมดแล้วแอบคือมันเอาแอบเก็บในรถได้อยู่แล้วแหละเพราะมันไม่มีใครมาตรวจแล้วตอนนี้อ่ะอีกสักสองสามวันเขาอาจจะมีคนมาตรวจนะครับเพราะตอนนี้คือระบบมันใหม่อยู่ตอนเรามาถ่ายเอาแค่พอดีครับผมอร่อยครับ
ใช่
คือเขาไม่ได้ยกมาแบบ แบบนี้นะ เขาจะแรปมา
อืมใช่ใช่
เพราะว่าเขาแบบป้องกันแบบเต็มที่เลยแล้วเราเอามาแกะแรปกันเองนะครับผม
เล็บยังไงนะพี่แบงค์
ไอ้เหี้ยเหี้ย ต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ โอเคโอเค
อ่ะพี่ผมก็
หอยไหมหอยไหมเนี่ย
หอยไหม
เอาหอยหอยหอย
มาหอยซีฟู้ดหอยซี้ฟู้ด
โอ ย มา
มาพี่มา วิธีกินหอยกินยังไงครับพี่
เนี่ยครับมาทั้งคำเลยครับ
มานะครับผม ไม่ใช่กินแบบนี้เหรอ
อืม
ติดเหลืองทำอะไรได้ไม่ได้ครับเนี่ย
แดงเถือก
อือ อุ้ยดีว่ะ
อ่าขอสไปซ์หน่อยขอสไปซ์หน่อย
ฟังได้
อุ้ยแต่ฟินจริง
ยอดอ่ะ
สไตล์ไทยเนี่ยสุดยอดแล้ว
ผมเลย อือ เมื่อย ดีดอะไรดีดอะไร
หอยแล้วดีดเฉย
อืม
อืม
อันไหนต่อดีลูกพี่ กุ้งเทมปุระ
ของใครวะ ของพี่ของกูด้วย
อืม อันนี้ก็รวมในบุฟเฟ่ต์
อืมมีหมดนะครับอาหารคาวน้ำอัดลมไอติมไอติมยังมีไอติมมาไม่ได้มาเป็นถ้วยเป็นที่ตักนะ
ใช่ เฮ้ยตึงก็มี อืม
แห้ง
เป็นเป็นแท่งที่เขาใส่ถุงไว้อะ
ใช่
เออดีเลยอะไรต่อพี่ซาซิมิไหม
เอาซาซิมิก่อนดีกว่า
มา อืม
เฮ้ยถึงรถพี่ถึงหน้านะเนี่ยถึงสบายเลย
ว่าอะไรกินข้าวบ่อย
อืม อืม
กินข้าวในรถ
ว่าโคตรดี
เนี่ย
อืม
ปลาสบะแนทไม่ชอบไม่หรอ
อืม
พี่ชอบ
กินได้แต่ว่า อันนี้เขาแกะก้างให้เนี่ย
อ๋อ
ผมว่ามันเหมือนปลาทูนะ
เออใช่
ปลาทูญี่ปุ่นป่ะ ใช่ไหมแป๊บนึงนะครับพี่ผมขอยืดยืดขาแป๊บนึง
ๆก็ต้องมีกันบ้างนะ
เออ
ขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ
ก็เรานั่งกันแบบนี้อ่ะ
เอาไฟอยู่บ้าง
อืม
ทีแรกเราคิดว่ามันจะร้อนนะแต่ว่าพอนั่งจริงนะโคตรร้อน
โคตรร้อน
นี่แอร์เสียหรอ
โคตรเล่นโคตรเล่นเย็นเย็นแอร์รถไฟแบงค์โคตรเย็น ถึงว่าไม่นอนบ้าน
นอนบ้านก็นอน โอ้ย
เออไม่
มา
นี่ วาซาบิสดครับกับแซลมอน burn
ให้มาสบีน้อง
อ้าว
จริงๆ
อ้าวขอโทษครับผมผิดเองครับ ด่าเลยด่า
ด่าแนทบ้างครับ
อือหือ burn วาซาบิดอง
มัน burn ยังไงนะพี่
ไม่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 
เอ้ย
มันมีวาซาบิแล้ว
สองอันแรกไม่เป็นไรอันต่อไปรู้เลย โยกย้ายแบบ
อืม
เขาก็ทำในครัวเขานะครับเขาทำที่อำเภอเมืองแต่มาส่งที่อำเภอสันทรายนะครับผม
ไกลหน่อยไกลหน่อยนิดนึง
จริงๆ เพราะว่าสะพานตรงนู้นนะครับผู้ชมมันเป็นยังไงนะพี่ผมจำไม่ได้
ก็คือสะพานฝั่งนู้นน่ะมันจะเป็นอำเภอเมือง
อ่า อ่าแล้วครัวเขาอยู่ตรงนั้น
อ่า ใช่แล้วก็เขาก็เดินข้ามมา
อืม
ข้ามสะพานมาก็จะเป็นอำเภอสันทราย
อำเภอสันทราย
คนละอำเภอกัน
อ่า ซึ่งเขาตั้งไว้ตรงนี้
อืม
พนักงานเขาเดินโคตรไกลอ่ะ อำเภอเมืองมาอำเภอสันทรายอ่ะ
ข้ามอำเภอ
โคตรโหดอ่ะเออ
โหดจัดโหดจัด
อืม ทำอะไรวะเนี่ย
เอาพี่มา
เอ้า
นอนกิน
เป็นสลิปแล้ว
พี่คา
มันจะสบายเกินไปไหมเนี่ย
มันได้มันได้
มันสบายก็พอพี่
โอ้ยน้องน้องโอ้ย
โอ้
ป้อนหน่อยพี่ อันนี้เอาเป็นฉาก
เอาไปฉาก เอาไปฉาก
เออ ป้อนหน่อยพี่
ได้เลยน้อง ก็น้องทำได้อ้าว เออ
อืม
ไม่อร่อยไหม
โอ้ยพี่พี่โอ้ยพี่
มันเป็นวาซาบิดอง
โอ้
รับเลยครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่แกล้งผมอะ
ตอนแรกพี่ยาวธรรมดาอ๋อบอกเอ้ยพี่ใส่วาซาบิวาซาบิ
กูไม่น่านอนเลยแม่ง เหมือนผมไม่ได้กินข้าวปั้นนะเมื่อกี้เหมือนมาเป็นก้อนวาซาบิเพียวๆแล้วเข้าปากผมเลยอะแล้วขึ้นปื๊ดเลยแบบ ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วไม่เล่นนะแบบนี้ไม่เอา
ว่าพี่ไม่เอาอะไรเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
อืม
พูดตอนไหนวะ
อืมเดี๋ยว ชอบดก
มา ตัวท้าย
ผมชอบที่วันนี้อร่อยไหมพี่
อืม อ่า
อืม
ผักกูอยากกิน กินแล้วกูอิ่มแล้ว
อืม นี่เรากินเสร็จแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะเอาแบบพวกอาหารวางไว้บนโต๊ะเนี่ยเขามีโต๊ะให้เอาวางเสร็จแล้วเราก็ขับออกไปเลยอืมไม่จ่าย
อ่า เข้าไปเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย ซูชิเนื้อเหรอ
เนื้อพี่อืม
ไม่มีเนื้อด้วยว่ะ อืม
ตั้งแต่เรากินมานี่นี่ชิลสุดแล้วนะ
เออใช่
แบบมันมันมันดูชิลอะ <laughs> มันดูกันเองที่สุดแล้วแบบ
อินคา
<laughs> แบบพี่อินคาแบบหวานๆสลับกัน
อืม
ปากผมเลอะ
อืม มันยิ่งกว่าเมียกู
โคตรเกลียดละ โอเค วันนี้ก็
อ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
เอาเป็นว่าคือที่เรามาตรงนี้มาแนะนำบุฟเฟ่
เปิดประสบการณ์ใหม่
เราประสบการณ์ใหม่ใช่
ใช่
ที่ทุกคนควรมาลองอันนี้จริงๆเลย
ต้องลองต้องลอง
ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้นะ
ณตอนนี้อืม
อ่ามาวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วฮะ
Eater Cnx ลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าพวกเราจะไปกินอ่าอะไรอ่าที่ไหนยังไงต่อ
อันนี้แหละ
<laughs> เจอกันใหม่เทปหน้าอ่าสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีครับ